กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ 3 ตอนไล่ล่าหา 3 โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร 086 490 2823 หรือทาง LINE ID แล้วพบกันวันที่ 3 4 และ 10 ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เอ๊ะเมื่อเช้าพี่บอกว่าถ้า volume บางๆ วันนี้ยังต้องบางต่อหรือเปล่าคะ
ก็บางก็ถูกแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ยังถูกอยู่นะ
คือมันจะบางจะมากอ่ะ มันไม่เป็นไรนะฮะ
อืม ค่ะ
มันบอกว่าพรุ่งนี้ถ้ามันจะขึ้นไปแรงๆเนี่ย volume มันต้องมากนะฮะ ยิ่งมากเท่าไหร่ก็จะทำให้ขึ้นไปไกลเท่านั้นนะฮะ
เดี๋ยวสับสนเอาใหม่อีกรอบ replay
แนวโน้มตัวนี้เป็นโน้ม sideway volume มากไม่ได้
ค่ะ
นะฮะจำไว้เลยท่านในโน้ม sideway ก็คือว่าเมื่อเซตขึ้นมาแล้วมีการปรับฐานเรียกว่าแนวโน้ม sideway
ค่ะ
นะครับจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นใหม่ก็เมื่อทำ new high ออกไหมครับ
ค่ะ
เพราะนั้นในโน้ม sideway ในกฎก็คือว่าจาก sideway เป็นรูปอะไร symmetrical triangle นะครับ
ค่ะ
จะเป็น wedge จะเป็น bullish flag จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือห้ามมี volume
ค่ะ
volume ยิ่งน้อยยิ่งดีถ้าน้อยก็แสดงว่าการปรับฐานได้จบนะครับ
ค่ะ
เซตนะครับขึ้นไปที่นะครับ1,000 1,003แล้วปรับฐานลงมานะครับ volume ลดลงมาโดยตลอดนะครับ เมื่อกลับขึ้นไปเนี่ย volume มีไม่ได้ถ้ามีก็คือเป็นแรงขายถูกไหมครับ ถ้ามันขึ้นไปแล้ววันนี้มันขึ้นมาเนี่ยนะครับ20 จุดแล้วมันมีแรงขายก็คือ volume เยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็ยังปรับฐานไม่จบไงแต่ถ้ามันขึ้นมาแล้ว volume มันไม่มีเนี่ยก็แสดงว่า มันปรับฐานจบแล้วมันกำลังจะไปแต่กฎบอกว่าเวลามันเบรกนะฮะ1396นะครับก็คือราคาปิดนะครับของช่วงที่ล่าสุดนะฮะ ต้องมี volume นะครับ volume ต้องเยอะนะครับ
พรุ่งนี้ไหมพี่
เราไม่ทราบว่าพรุ่งนี้หรือเปล่าแต่ถ้าดูจาก ที่เขามาเล่นกันผมคิดว่าฝรั่งเป็นคนเข้ามาเล่นนะ
อืม
น่าจะพรุ่งนี้ถ้าเปิดโดดนะฮะเรียก breakaway gap เนี่ยก็ควรจะมี volume มากนะครับ
อืม
มากก็คือโบดแต่เช้าเลยนะครับ volume มันก็จะมากนะครับ อันนี้ก็มีหลายคนบอกว่ามันจะโดดขึ้นหรือโดดลงล่ะ อันนี้ก็คือไปคาดการณ์เรื่องของข่าวถูกไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยแต่เราไม่คาดเราบอกว่า เราไม่รู้อะนะครับ
อืม
ตราบใดถ้ามันจะลงหรือจะขึ้นนะครับถ้ามันเนี่ยไม่ได้ปิดลงมาและต่ำกว่า 1386.7 แล้วก็จะถืออยู่ต่อไปไม่มีอะไร
ค่ะ
นะครับสรุปว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าถ้าขึ้นหรือไม่ขึ้นแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
แต่สัญญาณของการแสดงออกของตลาดนะครับ ที่เกิดขึ้นทั้งโลกวันนี้ก็คือบอกว่า commodity จะขึ้นนะครับ ในประเทศที่เป็น commodity นะครับเป็นแคนาดาเป็นออสเตรเลียนะฮะ ที่เป็นโลหะนะครับหรือน้ำมันนะครับพวกนี้เราจะเห็นว่าราคา หุ้นของประเทศเหล่านี้นะครับขึ้นดีนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับการที่จะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นนะฮะเราขี้เกียจวิเคราะห์แต่เรารู้ว่าหุ้น commodity จะขึ้นมันก็มาตรงกับที่บ้านเราครับเราจะสังเกตว่าหุ้นวันนี้จะขึ้นเป็นหุ้น commodity นะบ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
นะครับและจากน้ำมันนะครับถ่านหินอะไรนะครับ ก็ขึ้นกันมาหมดเลยนะครับ
ค่ะ
แสดงว่าผู้เล่นเนี่ยต้องเป็น กำลังคิดว่า commodity จะ reversal หรือเปล่านะฮะจะกลับขึ้นไป
อืม ค่ะ
แล้วเมื่อ commodity ขึ้นไปแล้วเนี่ยผลที่ตามมาจะทำให้การเกิดเงินเฟ้อนะครับ แล้วค่อยขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะฮะตามที่ทุกครั้งที่เคยทำมานะครับ
อืม ค่ะ
หรือครั้งนี้อาจจะทำผิดปกติก็ได้นะครับขึ้นไปอะไรเราก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า มันเหมือนกับ มันเป็นทฤษฎีใหม่
ค่ะค่ะพี่
นะครับจาก QE มันเป็นทฤษฎีใหม่นะฮะแต่ถ้าเรามาดูตอนนี้ก็คือดูในตัวเซ็ต50เนี่ยเซ็ต50นั่นคือ
ค่ะ
confirm ขึ้นแล้วนะฮะแสดงว่าหุ้นใหญ่เนี่ย
ค่ะ
confirm ว่าจะขึ้นแล้วนะครับ
อืม
หุ้นใหญ่ที่ขึ้นมาแล้วก็จะมีกลุ่มเมื่อวานนะครับ เมื่อวานจะเป็น PTGC วันนี้ปตท.ก็ confirm นะฮะ
ค่ะ
ปตท.สผ.ก็เริ่ม confirm นะฮะ กลุ่ม เราก็จะมี ในกลุ่มอื่นที่ตามมาก็จะมี SCB นะฮะที่เป็นแบงค์นะฮะ
ค่ะ
SCB ก็ตามมานะครับเราต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่าการที่หุ้นจะขึ้นไปเนี่ยต้องเอา
อืม
Big Cap ขึ้นก่อนนะครับ เพื่อทำให้จิตวิทยาในภาพรวมของตลาดมันเป็นขาขึ้นก่อนนะครับ การผ่าน1396นะฮะปิดพรุ่งนี้สูงกว่า396นะมันคือการทำ higher high นะฮะ higher high ในความหมายของการเป็น ขาขึ้นนะครับ
อืม
แต่บางคนก็ยังกังวลอยู่ว่ามันขึ้นมาเป็น B จะลงมาเป็น C หรือเปล่าก็มันก็เป็นไปได้หลายทางนะครับ
อือฮึ
เราก็ตามดูแล้วกันแต่ของเราก็คือว่าเราใช้ระบบ stop loss นะฮะแล้วเมื่อมีสัญญาณซื้อเราซื้อนะครับแล้วเราคิดว่ามันเป็นการขึ้นของหุ้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นมันคงไม่เป็น
ค่ะ
complex อะไรมากมายนะฮะ
ค่ะ
ขึ้นแบบซื่อๆลงแบบซื่อๆนะครับ
อืมคงไม่ยึดยือยึกหยันเนาะ
มันต้องรีบเล่นให้จบฮะมันไปยึกยักยึกยักมันไม่จะเก็บของไว้ทำไมนะฮะแต่ผมคิดว่าตอนนี้เจ้ามือเปลี่ยน
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
คือเปลี่ยนจากสถาบันมาเป็นฝรั่งนะฮะ
อืม
แล้วฝรั่งก็จะเลือกเล่นในหุ้นของ น้ำมันเป็นหลักนะฮะ
อืม
แล้วก็ฝรั่งก็มีหุ้นแบงก์ก็มีอยู่แล้วนะครับแบงก์ SCB ก็มีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาก็เล่นประคองเซ็ตไปด้วยเพราะฉะนั้นถ้าฝรั่งเล่นเราจะเห็นว่าเซ็ตจะบวกวันละ10 จุดนะครับ
อืม
จะเว้นพรุ่งนี้ถ้าเป็น breakaway gap อาจจะบวกได้20จำนวนนี้นะอันนี้ผมดูจาก pattern ของทางเทคนิคนะครับ ผมไม่ได้ไปคาดว่าพรุ่งนี้มันจะต้องบวกแรงหรือไม่แรงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนช่วงท้ายเนี่ยเราจะเห็นว่าวันนี้ก็จะมีการขายหุ้นออกมาสำหรับหลายๆคนนะครับ
อืมค่ะ
ที่คิดว่า ไม่ขี้เกียจเสี่ยงนะฮะ ไม่อยากเสี่ยงคืนนี้อะไรทำนองนี้นะครับ
อือฮึ ค่ะ
คือคาดการณ์ว่าถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยแล้ว ตลาดจะพังอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม
ผมว่าขึ้นดอกเบี้ยก็ลงอย่างน้อยก็20 จุดนะฮะไม่พังหรอกนะฮะ
ค่ะ อืมๆ
แต่ขึ้นดอกเบี้ยของอเมริกาเวลาขึ้นก็ขึ้น16 ครั้งและทุกครั้งที่มีการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ หุ้นจะขึ้นทำนิวไฮนะฮะ
ค่ะ
นี่คือข้อมูลนะฮะก็คือเป็นแบบนี้นะฮะ
ขึ้น ขึ้นดอกเบี้ยจะทำ New High
ทุกครั้งที่อเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะครับตลาดดาวโจนส์ทำ new high ทุกครั้งนะฮะ นับจากวันที่ขึ้นนะครับดาวโจนส์ทำ new high ทุกครั้งทุกรอบตั้งแต่มีดาวโจนส์มานะฮะ
งั้นเราไปเล่นดาวโจนส์ไหม <laughs> High
แล้วของเราก็กลับกันแค่นั้นเองนะครับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะกลับเราเอาเงินไปผูกกับเขา
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับคือเราไม่ลอยตัวแบบ floating นะฮะตอนหลังเนี่ยเมื่อดาวโจนส์ทำ new high เมื่ออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยเซ็ตก็ทำ
ค่ะค่ะ ฟิ
new high ขึ้นดอกเบี้ยด้วยทันทีที่เรามีหุ้นน้ำมันไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เป็นเหมือนกันเลยนะฮะไม่ได้แตกต่างกันนะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เกิดนะครับบางคนไปดูเซ็ตนะครับแต่ไม่ไปดูว่าไอ้หุ้นที่ทำเซ็ตในแต่ละยุคมันหุ้นอะไร
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปเยอะมากนะค
อืมอืม
รับยิ่งเรามาดูทองคำตัวนี้นะครับถ้าหลุด119เนี่ย1119เนี่ยมันต้องใช้ราคาปิดนะฮะตอน5
ค่ะ
โมงเนี่ยก็แสดงว่าทองคำก็บอกว่ามันจะลงนะฮะก็แสดงว่าหุ้นมันจะขึ้นนะครับผมไม่ทราบว่าทฤษฎีที่ทองคำมันขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ยมันคิดว่ามันเป็น commodity หรือเปล่าไง
ค่ะ
มันเลยวิ่งขึ้นมานะแต่สัญญาณทองคำตัวนี้ยังเป็นสัญญาณ long อยู่นะครับ ไม่ใช่สัญญาณ short นะฮะ indicator เป็น long อยู่นะครับแต่ถ้าดูใน pattern ในภาพรวมใหญ่ทองคำเป็น short นะครับซึ่งเราคาดว่ามันเด้งขึ้นมาแล้วมันปิดไม่เกิน1121เนี่ยนะอันนี้เป็น short นะครับ อันนี้ถ้าใครอยากเสี่ยงก็เสี่ยงนะครับ ทองคำอาจจะหวือหวามากก็ได้ในคืนนี้นะฮะ นะครับแต่ผมคิดว่าทาง short น่าจะได้เปรียบนะครับแต่สัญญาณยังไม่มีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะส่วนซีรีส์ยูล่ะคะ
ซีรีส์ยูก็ดูลุ้นเลยนะครับก็เป็นไปตาม pattern เมื่อเช้าเปิด gap ขึ้นมานะครับ อยู่นะครับเมื่อเช้าเปิด gap ไว้นะครับวันนี้ทำค่อนข้างสวยมากนะครับการทำหุ้นลักษณะเนี้ยฝรั่งทำนะฮะก็ทำเหมือนผมนะฮะ ทำสไตล์เดียวกันคือเมื่อเช้าเนี่ยเปิด gap มานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปิด gap มาที่ 895.6 นะครับ gap ที่เปิดคือ 895.4 บ่ายลงไปปิดนะครับ บ่ายเนี่ยตอนช่วงบ่ายลงไป 984.7 ปิด gap เรียบร้อยนะครับแล้ววิ่งกลับขึ้นมาเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรปิดตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่าสามารถทำ indicator ทุกตัวนะครับของซีรีส์อยู่เป็น buy หมดแล้วนะฮะ
อืม
แต่ถ้าจะให้แบบเท่นะฮะก็ ปิดไป 903.4 นะฮะเพราะว่าการเบรก 903.5 ถือว่าเป็น higher high นะฮะ ในก็คือว่าเป็นขาขึ้น ครบถ้วนตามทฤษฎี Dow Theory นะครับ
904เลยเหรอฮะ
ก็103.5นะฮะไม่จำเป็นก็ได้พรุ่งนี้เปิดกระโดดเลยก็ได้นะครับ
ฮะ ก็
แต่พรุ่งนี้จะลงก็ได้อะไรก็ได้นะครับผมคิดว่าเรารู้ว่า
903.5
stop loss ของ การเทรดซีรีส์ยูตรงนี้สำหรับคนที่ถือมาข้างบนเนี่ยนะครับก็อยู่ที่896.7 ตอน 11 โมงนะฮะ ของวันของ 11 โมงของพรุ่งนี้นะครับถ้าปิดต่ำกว่า 896.7 ก็แสดงว่ามันจะลงทำขา4อีกขาหนึ่งนะฮะ แต่สุดท้ายก็จะขึ้นทำ new high อยู่ดีนะครับ
อืมค่ะวันนี้ปิดเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะ
ปิดข้างบนเนี่ยอยู่เท่าไหร่ก็ได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ถือว่าอยู่ข้างบนแล้วนะครับแล้ว
อืม
volume ตลาดระหว่างวันที่เทรดมา ก็ไม่ได้มากอะไร 28,000 นะครับใส่ไปอีก 3,000 ก็ 30,000 นะครับ
ค่ะ
30,000 ก็พอที่จะทำให้เป็นลักษณะไม่ได้น้อยเกินไปนะครับเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
sideway นะครับอยู่ในกรอบ sideway ได้นะครับ
ค่ะ
แสดงว่าแรงขายก็ไม่มีใครขายนะครับแรงขายหมดนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะปิดแล้วนะคะ 1,389.70 นะ
นะครับ
วอลุ่มการซื้อขาย 33,000
ครับ
ก็
ก็ยังต้องตัดสินกันพรุ่งนี้นะฮะสำหรับเซตแต่เซต50ตัดสินไปแล้วว่าขึ้นนะครับ
ค่ะตัดสิน
TU ตัดสินไปแล้วว่าขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่การ indicator อาจจะ เป็นอะไรก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ
อืมอ่ะวัด
ก็แล้วแต่เรานะก็ต้องวัดดวงกันเอา นะไม่มีอะไรบอกเรานอกจากดวงนะฮะแต่ถ้าดู
<laughs> จ้า
indicator ก็คือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามอาจารย์วังให้
ดอกเบี้ย
<chuckles>
เนี่ยไม่ขึ้นมารู้ดอกเบี้ยไม่ขึ้นตั้งแต่วันที่24สิงหานะฮะรู้แล้วไม่ขึ้นวันนั้นไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ อืม
ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับผมดูเทคนิคแล้วผมบอกว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรอกนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ดูจาก dollar index นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ
ส่วนหุ้นก็จะเป็นปตท.ปตท.สผ.
เหมือนเดิม
PTTGC นะฮะก็คือที่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็อาจจะเปลี่ยน
เหมือนเดิมเนาะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้อาจจะมีตัวอื่นเข้ามาช่วยนะฮะแต่อย่างอื่นก็ยังไม่เห็นอะไร
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะครับยังปกติอยู่นะครับ
อ่ะ ค่ะ <chuckles> โอเคเจอกันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ
โอเคนะครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ